ฝั่งกัมพูชา มาอีกหนึ่งเรื่อง นะฮะเขานำเสนอข่าว เขากล่าวหาเราว่าไงทราบไหมฮะเขาบอกว่าของเราเนี่ยนะฮะเป็นอาชญากรรมสงครามสิ่งแวดล้อมครับท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นถ้อยแถลงจากฝ่ายกัมพูชาครับท่านผู้ชมเผยแพร่ผ่านทางสำนักข่าว Fresh News เมื่อ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกแปด คือเผยแพร่มาเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
กล่าวหาฝ่ายไทยเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนนะครับบอกว่าเราเนี่ยนะฝ่ายไทยกระทำอาชญากรรมสิ่งแวดล้อมเรื่องนี้นะฮะพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกออกมาโต้แล้วนะฮะคือเราก็เพิ่งเคยได้ยินนะอาชญากรรมสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
อาจจะหมายถึงเราไปทำลายสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า นะฮะโฆษกกองทัพบกบอกนะครับว่าถ้อยแถลงเนี่ยเป็นการกล่าวอ้างที่บิดเบือนข้อเท็จจริงอย่างร้ายแรง สะท้อนความพยายามโยนความรับผิดชอบต่อสถานการณ์ความตึงเครียดที่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเป็นผู้ก่อขึ้นมาให้ฝ่ายไทยอย่างไม่เป็นธรรม โฆษกกองทัพบกยืนยันด้วยนะครับว่าการปฏิบัติการของกองทัพไทยเป็นไปเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติภายใต้หลักความจำเป็นความได้สัดส่วนและการเคารพกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศอย่างเคร่งครัดนะครับ ในทางตรงกันข้ามครับเป็นฝ่ายกัมพูชาที่พฤติกรรมคือยั่วยุใช้กำลังทางทหารและเผยแพร่ข้อมูลบิดเบือนมาอย่างต่อเนื่องรวมถึงการอ้างแผนที่ฝ่ายเดียวซึ่งไม่ได้รับการยอมรับในระดับสากลนะครับประเทศไทยยืนยันความมุ่งมั่นในการเคารพกฎหมายระหว่างประเทศสิทธิมนุษยชนและการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติเรียกร้องให้กัมพูชาเนี่ยยุติการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จเลิกใช้ถ้อยแถลงที่ยั่วยุหันกลับมาใช้การเจรจาทวิภาคีบนพื้นฐานของข้อเท็จจริงนะครับ
ค่ะ